เออถึงพูดไม่เก่งเหมือนดิสเนี่ยแต่รักหมดใจนะ เพลงต่อไปเนี่ยอยากร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วย ไม่รู้ว่า จะมีใครใจดี เอากีตาร์มาให้ผมหน่อยไหม โอ้ย
เคยเห็นเขาคนนี้ไหมครับ ที่เกียจมองฟ้า
อ่ะ
เออสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไอ เป็นคนที่ตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วต้องคอยดูแลตลอด ขี้แยก็ขี้แย ขี้หน่อยโดนคนอื่นแกล้งนิดหน่อยร้องห่มร้องไห้ แล้วกลับไปเรียนหมอถ้าพี่ไม่อยู่ด้วยเนี่ยใครแกล้งใครจะดูแลเนี่ย
อ่ะ
เมื่อไหร่จะโตเนี่ย
พี่โน่ ใครดูแลใครให้มันรู้บ้างนี่กีตาร์นี่ก็เอามาให้เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ใส่แว่นด้วยใส่แว่นก่อน มีแว่นใส่แว่นใส่กีมีกีตาร์เดี๋ยวยังไม่หมดไม่หมด ร้องเพลงใช่ไหม อ่ามีกล่องรับบริจาค ได้ได้เป็นงานการกุศลใส่แว่นมีกีตาร์ดีดปุ๊บคนมาหยอดเหรียญเออเต็มที่นะพี่นะอ่ะสู้ๆไปแล้วเอา
ถ้าไม่เกรงใจแฟนคลับ Ritz นะ Ritz โดนไปแล้ว กรีดอะไรกันยะ เออวันนี้โตโน่โกโลโกโส ขอร้องเพลงของพี่ป้อมสักเพลงนะ